สถานบันเทิงร้านอาหารตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะเปิดให้บริการได้ตามปกติแล้วนะครับตามปกติที่ว่าเนี่ยก็คือไม่เกินตี 2นะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่ภาวะปกติก่อนมีโควิดสถานบันเทิงเนี่ยก็ถูกกำหนดว่าให้ปิดได้ไม่เกินตี 2นะครับดังนั้น การกลับมาตามประกาศของศบคในรอบนี้เนี่ยนะครับก็คือบอกว่าสามารถที่จะเปิดให้บริการได้ตามปกติแล้วนะครับแต่ก็ควรจะมีมาตรการของ COVID Free Setting นะครับ COVID Free Setting ก็คืออย่างที่บอกแหละเรื่องของการ ให้เว้นระยะห่างหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของการล้างไม้ล้างมือก่อนที่จะเข้าไปในร้านอาหารนะครับสถานบันเทิงต่างๆก็ต้องปฏิบัติด้วยนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่เป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับ เรื่องนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีการ พูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วเรื่องสถานบันเทิงเนี่ยนะครับหลังจากที่มีราชกิจจานุเบกษาได้มีการผ่อนคลายนะครับว่าให้สามารถเปิดบริการได้นะครับมีผลตั้งแต่ 23 มิถุนายนมาแล้วนะครับดังนั้นร้านจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มก็สามารถเปิดให้บริการจำหน่ายอาหารแล้วก็สามารถบริโภคเหล้าได้ด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็สามารถดื่มได้นะพี่ถนอมนะโดยดำเนินการภายใต้กฎระเบียบต่างๆส่วนสถานบริการนะครับสถานบริการที่มีลักษณะคล้ายกับสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะหรือว่าสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายก็สามารถที่จะเปิดให้บริการได้จะต้องดำเนินการตามกฎหมายตามกฎระเบียบนั่นเองนะครับ